โดยเฉพาะกิ่งนี้นะคะ รากออกมาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น รากของกิ่งปักชำต้นมะเขือเทศ เป็นกิ่งแขนงที่เราตัดออกมาแล้วก็ชำในน้ำนะคะ รากออกมาเยอะเลยนะคะ กิ่งนี้อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีรากออกมาค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกมะเขือเทศแบบไม่ต้องใช้เมล็ดนะคะ เป็นการปลูกมะเขือเทศฟรีๆ เป็นการปลูกแบบทางลัดโตไวทันใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมะเขือเทศต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศแบบเลื้อยเนาะ เขาก็จะมีลำต้นสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ กิ่งที่ออกมาด้านข้าง อันนี้เขาเรียกว่ากิ่งแขนง ปกติเนี่ยเราจะตัดกิ่งแขนงทิ้งนะคะ แต่ว่าอย่าเอาทิ้งเนาะ ตัดออกมาแล้วก็เอามาปลูกได้ค่ะ ถ้ากิ่งแขนงเขาโตเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้กิ่งโตเลยนะคะ นี่ค่ะ ยอดเจริญเติบโตดีนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็เอาแก้วมาใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ มีแก้วใส่น้ำ แล้วก็เอากิ่งแขนงที่เราตัดมาใส่ลงไป แล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ ไว้ในที่ร่มเนาะ แล้วก็รอให้เขาออกรากค่ะ กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งแขนงค่ะ เราก็ดึงออกมาได้ง่ายๆนะคะ ถ้ากิ่งเขาไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ขยับไปข้างหน้า ขยับไปข้างหลัง เราก็ได้กิ่งแขนงมาอีกหนึ่งกิ่งนะคะ เราก็เอามาชำในน้ำนี่ค่ะ เราจะทำหลายๆกิ่งก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งแขนงอีกกิ่งหนึ่งนะคะ อันนี้โตหน่อย อันนี้เราก็ตัดออกมา แล้วก็เอามาแช่น้ำค่ะ หลังจาก 8 วันค่ะ ตอนนี้กิ่งแขนงของมะเขือเทศที่เราเอาแช่ในน้ำเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านล่างที่เราเอาแช่ในน้ำนะคะ อย่างกิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้มีรากเล็กๆเริ่มออกมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 แล้วค่ะ ที่เราเอากิ่งแขนงของมะเขือเทศปักชำในน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ออกรากดีมากเลยนะคะ ก็มีกิ่งสองกิ่งที่ออกรากดีมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ส่วนนี้เป็นรากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะวางลงนะคะ จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนเนาะ มีกิ่งนี้ค่ะ อันนี้ออกรากเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากิ่งแขนงเนี่ยถ้าเราตัดออกมาแล้วอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถนำมาปลูกเป็นต้นมะเขือเทศใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะโตทันใจ 12 วันค่ะ มีรากออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาปลูกในกระถางค่ะ ก็มาอนุบาลกล้าก่อน ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็เอากระถางมานะคะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งปักชำนะคะ กิ่งแขนงเนาะที่ออกรากแล้วใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ เติมดินค่ะ เติมดินถึงข้างบนเลยนะคะ ตามกระขอบกระถางประมาณสัก1เซนครึ่ง2เซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาดินใส่ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้กล้ามะเขือเทศใหม่แล้วก็ฟรีนะคะ หลังจากที่เราเอาดินใส่แล้วนะคะ กดดินนิดหน่อย แล้วก็จะได้ต้นมะเขือเทศใหม่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ในที่อุ่นๆเนาะ แล้วก็รอให้เขาเจริญเติบโตให้รากเดินดีนะคะ หลังจากที่รากเขาเดินดีแล้วเนี่ย เราเอาไปปลูกลงดินก็ได้ หรือปลูกลงในกระถางก็ได้นะคะ นอกจากต้นมะเขือเทศนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศฟรีๆแล้วนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเอากิ่งแขนงมาปักชำนี้ ถ้าเราปลูกมะเขือเทศพันธุ์ F1 หรือพันธุ์ผสมเนี่ย มะเขือเทศที่เราได้นี้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ มะเขือเทศก็ฟรีด้วย ข้อดีก็ได้มะเขือเทศพันธุ์ผสมที่เหมือนต้นพ่อกับต้นแม่นะคะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ